สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ก็ต้องขออภัยด้วยครับพอดีไปทำธุระมานะครับ วันนี้ก็กลับมาประจำการเช่นเดิมแล้ว วันนี้มันเป็นวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคม ก็ยังมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลให้เลือกเชียร์เลือกลุ้นอยู่หลายคู่เช่นเดียวกันส่วนสำหรับวันนี้จะหยิบยกมาวิเคราะห์หนึ่งคู่เช่นเดิมครับเราจะไปกันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ระหว่างไมนซ์ 05 จะพบกับชาลเก้ 04 ครับคู่นี้จะทำการลงสนามในเวลา 01:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับเรามาดูฟอร์มของเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังของพวกเขาเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 เกมด้วยกันนะครับ ส่วนความพร้อมของเกมนัดนี้นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งแพ้แบบหมดรูปให้กับคู่แข่งมาถึง0-3นะครับ แถมยังต้องไปเสียทางด้านของซิลวองเวสแมร์ครับวิงแบ็กขวาที่เจ็บข้อเท้าเพิ่มเติมครับอีกด้วยทำให้แมตช์นี้นะครับ โบสเวนสันนะครับเทรนเนอร์จะหันมาใช้ทางด้านของแดนนี่ดาคอสตาลงทำหน้าที่แทน ส่วนตำแหน่งที่เหลือต้องย้ำว่าจะเลือกใช้ผู้เล่นเซตเดิมลงบู๊ พร้อมฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้ที่3ทีโอแดนบนอย่างคาริมโอนิซิโวอิแซซุงและทางด้านของโดลูโดวิกอาชอเก้ที่บวกสกอร์รวมกันไปถึง 22 ตุง รอปิดบัญชีตามเดิมนะครับเรามาดูฟอร์มของคู่มาเยือนกันบ้างนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังของพวกเขาเป็นการชนะ 2 และแพ้ไป 3 เกมด้วยกันนะครับส่วนความพร้อมของเกมนัดนี้นะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคู่แข่งมาได้สำเร็จส่งผลให้สามารถท้ายคว้าชัยมาครองได้ถึง 2 นัด จึงไม่แปลกใจนะครับที่ทริปเยือนคราวนี้นะครับโทมัสไลท์บอสใหญ่จะเลือกก๊อปปี้ใช้งาน 11 ผู้เล่นจากเกมล่าสุดลงสนามต่อเนื่องด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยวางโรดิโกซาลาซานะครับรับหน้าที่เป็นเพลย์เมเกอร์ คอยเชื่อมเกมระหว่างแดนกลางและ หน้าที่จะมี ไซมอนเทลอดเด้ครับจอมเก่าในวัย 35 ปียืนปักหลักเป็นหน้าเป้าตามเดิมครับทัศนะมุมมองของผมนะครับไมนซ์นัดล่าสุดแพ้มาก็จริงนะครับแต่ถ้าย้อนดูผลงานก่อนหน้านี้ถือว่าไม่เลวเลยนะครับโดยเฉพาะลงแข่งในบ้านเนี่ยครับพวกเขาจะยึดสถิติไร้พ่ายมา 7 นัดซ้อนเข้าไปแล้วและยังเป็นการคว้าชัยมาครองได้ถึง 5 นัดด้วยนะครับเรียกได้ว่าถ้าลงเตะในบ้านเมื่อไหร่ มักได้เรื่องเสมอแล้วครับ แม้ว่าชาลเก้ครับจะมีผลงานที่ไม่ธรรมดาเลยก็จริงครับแต่กลายว่าจุดอ่อนของพวกเขาคือการเล่นนอกบ้านที่แพ้มารวด 2 นัดแล้วแถมยังเสียไปถึง 6 ลูกด้วยโดยที่ไม่ได้ประตูเลยนะครับ ถ้ามองดูแล้วว่าทริปเยือนคราวนี้ครับงานหยาบสุดๆแล้วครับเชื่อว่าไมนซ์จะเปิดบ้านเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับสำหรับนัดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมจะมาไลฟ์สดในเวลา 15:30 น.สำหรับวันนี้ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ